สี่ตัวโอ้โหหมานแล้วหมานแล้ว
สี่ตัว มันอยู่ที่เขาอยู่เขาอยู่ ที่สองสองสอง
สองตัวครับหลังนี้อีปูเขา
สองตัวครับ อุ้ยเขาเป็นไงเลย
อู้อู้
ปืด
โอ้ บักใจเลยครับ บึงอื้อจิตเปรียดเลย
สวัสดีครับ ผมพรานตั้มกับพรานใจครับ มายามมีแงบครับ มือนี้เป็นมือแรก จักสีมาประมาณครับ ลองติดตามด้วยพ่อแม่พี่น้อง FC ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไป น้ำกระไรครับ
น้ำยังหลายอยู่
บัว
จักสิหมานบ่หมาน
โอ้หลังนี้บ่ผมต้อง สงสัยมีกบเนาะ ก็มีห้อยขึ้นมาอยู่ว่ะเนาะตั้ม
เออห้อยขึ้นมาอยู่นั่น
โอ้ยเขาอยู่ตัวนึง
โอ้ยเขาอยู่ตึง
ว่าตัวเดียวอีหลีค่อยขึ้นมาเนาะ เขาตัวนึงครับ
<laughs> ไป
ตั้งลงเลย
โอ้เงี้ยเป็นคักอะ
มันห้อยตีนมันปุ๋ย
โอ้โหถอยหลังลงไปแล้ว
เจ็บตัวเหรอ สี
สี่ตั่วโอ้โหหมานแล้วหมานแล้ว
ตัว มันอยู่ที่กบมีว่ามีแค่นั้นนะเพราะว่าเนาะ
อืม สี่ตัวครับสี่ตัว
โอ้ยสี่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ โอเค หกหลังโอ้ยสองหลังว่าเอาตัวใต้สองหลัง
ไว้ <laughs> ครับหลังนี้เป็นไง
น้ำเป็นคุณครับ โอ้ยน้ำสาเขาเนาะ
<laughs> หลังนี้ฟ้าวหลังนี้ฟ้าว
น้ำสาครับ เจอรักเราตามเอ้ย
<laughs> เด็กรักอีกแล้วครับ
ว่าแล้ว โอ้โหทำ เนาะ
อืมโอ้ยเหงื่อแล้ว <laughs> สิ เหงื่อเท่านั้นพดละ
น่ะบ่เขาเลยเนาะ ลืมเลย
กลับมาเบิ่งอีกหลังนึงครับ เป็นใหญ่แล้วอ่ะ
โอ้ ใจนี่ยันให้เขารักไรผมบ่เขาเลย เอ้ยนี่คืออยู่วะบ่คือ โอ้ ต่ำเอ้ย บ่แม่นเราใส่กินไปกินมันหรอกวะต้อม
นี่ก็
ฮะ มันมาเผากันมาต้อมเนาะ
อืม
โอ้ยปูเขาเก็บไม่ต้อม
ไป
ที่ปูเขาโอ้กบบ่เขาเลย
<laughs>
เฮ้ยเขาอยู่เขาอยู่ มีสองสองสอง
อื้อสองตัวครับหลังนี้อีปัวเขา
สองตัวครับ ดูเขา
อืม ไอ
นี่ห้อยตีนขึ้นมาอยู่แต่ว่าบ่เขาว่ะ อุ้ยเขาบ่ไงเลย
อู้อู้
ปืด
โอ้ บักใหญ่เลยครับ บึงอื้อติดเปียดเลย ฟองนี่ใส่ติดติดกันสามหลังครับ
นี่ก็ห้อยตีนขึ้นเลย น้ำบ่เต้นบ่เขาวะ
เขา
บ่เต้นเนี่ย
เออ
มึงน้ำหูแล้ว
ค่อยขึ้นมากินเหยื่ออยู่นั่น
มึงน้ำหูแล้ว น้ำมันบ่ไอ้ บ่คุณ
เออหลังนี้ คักเลยวะ ใหญ่เลยอื้อ หนักตึงเลยวะ นี่ครับ ยังเบิดครับ
เนี่ยหลายมันตัวหลาย โอ้ตัวเดียวแล้วนะ <laughs> เอาตัวเดียวกับตัวเดียว
เป็นไงโย
อ๋อ อันนี้มันก็เขาเลยนะ มันบ่เขา หน้าแดง เดี๋ยวแรงจังหน่อยคักกว่านี้อีก
เขาปะ บ้า คักแต่ว่า
เป็นน้ำเงี้ยตำ
เนี่ย
เงี้ยว่าน่ะบ่ได้เป็นมาตรฐาน เงี้ยมันเป็นกับบ่โอ้เขาตัวนึง
เนี่ยปลาซิวมันต้อง
จนออกจากตู้เย็นเหม็นหึงเนาะ
เอ๊ะ เงียบซีดี
ตามจริงมันบ่เป็นสีไอ้กบ
เบิ่งครับ สิเป็นจั่งใสอีก
เอ้ยบ่เขาห้อยอย่างเงี้ยคือเป็นสี อีปู ตีนมุนปุยอยู่ เป็นสีตาม
คือเป็นขวดหลาดจังซั่น <laughs> เป็นร่อง
ยังว่า มันห้อยยังบืนขึ้นเนาะ
อืม ปลาวะ
ลาบลาบเลย อีปูยังบ่เขาเลยเนาะ
<laughs> ตัวบ่เขา
กบเขายังหักเลย เต็มข้างหออีหยังคุณมา
โอ้ยหมาเนี่ยห้อยหมาเหยียบอยู่นั่น
เออ
หมาครับ
เดี๋ยวหา
โอ้ยหมามันขับอยู่นะ
ครับ ว่าจะถึงมูนี่เนาะ โอ้ มาครับ มาครับ ดีนะมันบ่เอาไปกินกบ
ตัวหนึ่งครับ
โอ้ ตัวนั้นแมง
คือหอย
โอ้ มันบ่เข้าอะ คือยังหอยคนยกอยู่นะครับ
แม่นบ่ โอ้ย
ปูเป็นทาง
บ่เข้า
อ้า บ่เคยผ่านนะ
กบนั่งโจโคอยู่
ยามเสร็จแล้วครับ มื้อนี้บ่ค่อยหมานเลยครับ เหมือนกบมันบ่ทันได้ถอนครับนี่ ครับ ได้แล้วครับ รวมยอดแล้วครับ ได้พอได้กินอยู่ครับ เหยื่อก็เหม็นแฮงโพดครับ ฝักบ่ได้สูตรปานใด ผาเน่าแฮง
เอา
แม่นอนครับ ไอ้ FC นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ บ่ค่อยมานะครับนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นที่รอมึงไหมครับ สวัสดีครับ บอกเลยจะพอ